You are hearing what we share on Soundmary Book TU ทำอย่างไรถึงจะมีความสุข เพื่อตอบคำถามนั้น หนังสือเล่มนี้จึงพาเราไปยังดินแดนคู่ตรงข้ามของแนวคิดต่างๆ ตั้งแต่โบราณจนถึงสมัยใหม่ในการค้นหาวิธีที่จะทำให้ชีวิตมีความสุข สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง คุณกำลังรับฟัง Soundmary Book TU กับหัวข้อประจำเดือนธันวาคม Joy to the World EP ที่ 88 กับ The Happiness Hypothesis วิทยาศาสตร์แห่งความสุข ที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับคำว่าความสุข ในพื้นฐานแนวคิดที่ทั้งวิทยาศาสตร์และปรัชญาต่างพากันค้นหาคำตอบมานานนับหลายปี ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ สมมุติฐานความสุขนั้นมีมากมายหลายอย่าง หนึ่งในนั้นคือการที่ได้สิ่งที่ต้องการ แต่เราต่างก็รู้ แถมมีงานวิจัยยืนยันอีกด้วยว่า ความสุขชนิดนี้มีอายุสั้น สมมติฐานที่ดูเข้าท่ากว่าคือ ความสุขมาจากภายใน และไม่อาจบรรลุได้ด้วยการทำให้โลกเป็นไปตามความต้องการของตนเอง แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ถูกไปเสียทีเดียวค่ะ เมื่องานวิจัยล่าสุดแสดงให้เห็นว่า เราควรลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อบางสิ่งบางอย่างมากกว่าจะอยู่ยอมรับชะตากรรมความสุขความทุกข์ไปเฉยๆ โดยไม่ทำอะไร และหนึ่งในนั้นก็คือความสัมพันธ์กับบุคคลอื่น แน่นอนว่าความสุขนั้นก็มาจากปัจจัยภายนอกร่วมด้วย เพราะฉะนั้นความสุขย่อมผสมปนเปกันระหว่างปัจจัยภายในและภายนอกตัวเรา แต่เมื่อเราถามถึงความสุขแล้ว ส่วนใหญ่จะโยงไปกับคำถามถึงความหมายของชีวิต ชีวิตคืออะไร เราจะเติมเต็มชีวิตได้อย่างไร ก่อนที่เราจะตอบคำถามนั้นได้ หนังสือเล่มนี้นะคะ จะพาเราไปสู่บทวิเคราะห์ทั้งในด้านวิทยาศาสตร์และปรัชญาจากแนวคิดดังๆ ไม่ว่าจะเป็นของฟรอยด์ เพลโต หรือกระทั่งพระพุทธเจ้า หนึ่งในอุปมาที่ดังมากๆนะคะ และพอที่จะครอบคลุมถึงการตัดสินใจในสิ่งต่างๆ ของชีวิตใครสักคนหนึ่ง ก็คือการเทียบเราเป็นคนคุมบังเหียนม้า ที่มีม้าสองตัว ตัวหนึ่งเป็นม้าดี คอยพาไปสู่อารมณ์ที่ดี หลักคุณธรรม เหตุผล เกียรติยศ ศักดิ์ศรี กับม้าอีกตัวค่ะที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ จะพาเราลุ่มหลงไปกับสิ่งมัวเมา กิเลสและความดื้อดึง และนั่นจะนำพาไปสู่การแยกทางเพื่อการตัดสินใจนั่นเอง อย่างไรก็ตามค่ะ เราก็รู้ดีว่า ใช่ว่าคนคุมบังเหียนจะสามารถคุมทุกอย่างได้เสมอไป วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ได้เผยแนวคิดและทฤษฎีต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จและความล้มเหลวในส่วนนี้รวมถึงระบบประสาทอัตโนมัติของเราที่ทำให้อะไรหลายๆอย่างไม่เป็นไปอย่างที่คิดด้วยซ้ำค่ะ ยกตัวอย่างแนวคิดที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดี คือความล้มเหลวของการควบคุมตัวเอง มักเกิดขึ้นจากสิ่งเร้าที่ทำให้ระบบประสาทอัตโนมัติของเรา ชนะระบบที่ต้องคอยควบคุมให้เราไม่ทำในสิ่งที่อยากทำ ขนมหวานข้างหน้ามันช่างน่ากิน แม้เรารู้ว่ากินไปแล้วอาจส่งผลให้น้ำหนักขึ้นได้ แล้วเราจะชนะมันเพื่อความสุขในระยะยาวได้อย่างไร หรือการบุกรุกทางจิตที่จะเกิดขึ้นเมื่ออยู่ๆเราจะมีความคิดแปลกๆ เช่น การอยู่บนตึกสูง แล้วอยู่ๆก็มีเสียงขึ้นมาในหัวว่า ถ้าเรากระโดดลงไปมันจะเป็นยังไงกันนะ แต่ไม่ต้องตกใจไปค่ะ ความคิดนี้โผล่เป็นจินตนาการขึ้นมาตามสัญชาตญาณของการเอาตัวรอดของมนุษย์เท่านั้น พอเมื่อเราจินตนาการออกว่ามันแย่แค่ไหน ตัวเราก็ย่อมเลือกที่จะกดความคิดนั้นไว้ แล้วเลือกที่จะไม่ทำแทนใช่ไหมล่ะคะ จากที่เล่ามานะคะ ทุกคนเริ่มเดาได้แล้วว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยได้นำแนวคิดต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจ กระบวนการคิดมากกว่า 50 แนวคิด เพื่อนำไปสู่การเติมเต็มความหมายชีวิต และนำไปตอบคำตอบแห่งความสุขที่อยู่ท้ายบท ในบางครั้งที่เรากำลังค้นหาคำตอบอย่างล่องลอย หลงไหลไปกับคำพูดสั้นๆ หรือคำคมจากที่ต่างๆ ในตอนนั้นจิตใจเราอาจกำลังต้องการหาคำตอบบางอย่างที่ชัดเจน พอให้เราหยุดกึก และเริ่มคุมบังเหียนเพื่อเดินทางต่อไปในชีวิตก็ได้ค่ะ นอกจากนั้นหนังสือเล่มนี้ยังให้วิธีการเปลี่ยนความคิดอย่างไรให้ได้ผล และจะใช้แนวคิดเหล่านี้อย่างไรในการแสวงหาความสุขในแบบของตัวเอง หัวใจหลักคืออะไร และอะไรสำคัญที่สุด ถ้าฟังอยู่แล้วสนใจขึ้นมาแล้วก็ลองอ่านหนังสือเล่มนี้ไปด้วยกันดีไหมคะ เห็นหนาๆแบบนี้แต่สนุกใช้ได้เลยค่ะ สำหรับชื่อเรื่องหนังสือคือ The Happiness Hypothesis วิทยาศาสตร์แห่งความสุข เรื่องโดยโจนาธาน เฮด แปลโดยคุณโตมร ศุขปรีชา เลขหมู่ BJ 1486.5 ฮนกฮูก 73 2562 มีให้บริการที่หอสมุดปรีดีพนมยงค์ ศูนย์ท่าพระจันทร์ และหอสมุดป่วยอึ้งภากรศูนย์รังสิตค่ะ ก่อนจะจากกันไปฝากคุณผู้ฟังกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Thammasat University Library เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าทุกวันจันทร์และวันพฤหัส สวัสดีค่ะ